ไป
นาวาทำอะไรครับ ทำอะไร ฮะ คั้นส้มผักเหรอ โอ้ย ส้มผักอะไรอ่ะลูกฮะ
ขาที่
ส้มผักกาดหิน โอ้ยมันจะแซ่บไหมเนาะ
กันเอากันเอากัน
นาวาเสร็จยัง เสร็จยังครับ ฮะ โอ้ทั้งสมขันสมทั้งมือ เสร็จแล้ว โอเค
ได้
โอเค กินได้ โอเคไหม บอกโอเค เอาส้มผักไปให้เฮียติ๋งกิน โอเค